ครับคลิปนี้ก็จะพามา รู้จักนะครับตัวรีเลย์ชุด รีเลย์ไฟของตัวรถไถคูโบต้า แอล สี่สิบห้า นะครับเนาะรีเลย์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะตัวรีเลย์คือมันจะเหมือนกันสามตัวนะครับมันจะเรียงไว้ตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็นจริงๆมันตูตามสายนะเพราะบางครั้งเราพลิกสายมาแล้วเราจะเราจะจำไม่ได้นะครับเนาะแต่หลักๆแล้วตามดูตาม ตำแหน่งเนี้ยนะตรงนี้ฝั่งซ้ายมือเนี้ยนะครับมันจะเป็นรีเลย์สตาร์ทแล้วก็จะเป็นรีเลย์ไฟ กระพริบซ้ายกระพริบขวานะครับประมาณนี้นะเลี้ยวซ้ายหรือขวานะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ไฟกระพริบ นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นรีเลย์รีเลย์อ่าโซลินอยด์ดับเครื่องยนต์นะครับอยู่ข้างฝั่งนี้สุด นี่ครับ เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับสามตัวแต่รีเลย์สตาร์ทอยู่นี้นะครับไฟกระพริบซ้ายขวานะครับรีเลย์ ไฟกระพริบนะครับแล้วก็ รีเลย์โซลินอยด์ดับเครื่องยนต์ครับ อ่านี่ครับอยู่ตำแหน่ง สุดนะครับเนาะ เคสนี้ผมจะมาแก้นะครับของตัว รถสตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับนะ ตำแหน่ง